สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาบอกวิธีการบริหารเงินยังไงให้เก็บเงินได้อยู่ หลักการบริหารเงิน 50 30 20 50% คือค่าใช้จ่ายที่จำเป็น 30% คือค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น อีก 20% คือเงินออม แอปออมตัง แอปออมตังเป็นแอปพลิเคชันเพื่อการให้ความรู้ทางการเงินออนไลน์แก่ลูกค้าและบุคคลทั่วไป มีเนื้อหาจากประสบการณ์ตรงในชีวิตประจำวัน เข้าใจง่าย ใช้งานได้จริง แคตตาล็อกหลักสูตร การเรียนรู้ที่ครอบคลุมทุกแง่มุมทางการเงินที่เข้าใจง่าย เนื้อหาตรงกับการใช้ชีวิตประจำวัน นำความรู้ไปใช้ได้จริง ตัวอย่างหลักสูตร การออม การลงทุน การวางแผนทางการเงิน ความรู้ด้านสินเชื่อ เครื่องมือทางการเงิน ตัวช่วยสำหรับการคำนวณการใช้เงินในชีวิตประจำวัน ตรวจสุขภาพทางการเงิน คำนวณเงินฝาก คำนวณสินเชื่อ จำนวนเงินออม คลังความรู้ ภาพนิ่งที่เหมาะสมกับการเรียนรู้
สำหรับเวลาที่จำกัด
การออม การลงทุน การวางแผนการเงิน ความรู้ด้านสินเชื่อ มือบันทึกรายรับรายจ่าย รับทราบพฤติกรรมการใช้จ่าย พร้อมทั้งบันทึกรายรับรายจ่ายได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง สามารถแสดงรายการข้อมูลการบันทึกรายรับรายจ่ายทั้งหมดแบบรายเดือน สมาชิกกลุ่มที่จัดนำเสนอ ขอบคุณค่ะ